มาดูแก้ว Starbucks คอลเลกชันใหม่กันดีกว่าครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นคอที่ผมชอบมาก เพราะว่าเหมือนขี้เมาสุดๆ เหมือนยังไงน่ะเหรอครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย ซึ่งวันนี้เราก็ได้มาทั้งหมด 2 แบบนะครับ ตามที่ผมชอบ มาดูกันที่แบบแรกกันเลยครับ ทุกแบบที่ผมได้มาก็จะใส่มาในกล่องใหญ่แบบนี้เลยครับ ตัวแรกครับทุกคนแกะออกมาก็จะห่อกระดาษมาเรียบร้อยแบบนี้เลยครับ อันแรกก็จะเป็นแก้วนะครับ เอาไว้เหมือนชงพวกค็อกเทล ที่จริงไซส์ก็แอบใหญ่กว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมากับไม้คนนะครับ ซึ่งเหมือนที่เอาไว้เสียบพวกมะกอกหรือว่ามะนาวครับ ที่จริงช่วงนี้ที่ผมหายหน้าหายตาไปก็เพราะว่าไม่สบายนะครับ อันนี้อาจจะเอามาชงเป็นแบบน้ำผึ้งมะนาวกินก็ได้นะ ส่วนแบบต่อมาครับทุกคน ตัวนี้ผมก็ค่อนข้างชอบเลยครับ จะเป็นเหยือกใสสีน้ำเงินสีฟ้าแบบนี้นะครับ ซึ่งมาพร้อมกับแก้วใบเล็กเหมือนแก้วเป๊กเลยครับทุกคน ตัวนี้ผมน่าจะเอาไว้ใส่พวกไวน์หรือว่าพวกค็อกเทลหรือว่าพวกชงน้ำหวานต่างๆนะครับ หรืออาจจะเอาไว้ชงน้ำผึ้งมะนาวโซดาก็ไม่เลวเหมือนกันนะครับเนี่ย เอาจริงๆผมก็ชอบทุกแบบเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีใครเล็งคอลเลกชันนี้ไว้บ้าง หรือเพื่อนๆคนไหนชอบแบบไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ